สังขารเกิดที่ใจ ดับที่ใจ ไม่มีใจ สังขารเกิดไม่ได้ โดยหลวงปู่แบน ธนากโร ฟังดูข้างนอก ฟังดูภายนอก เงียบสงัดไปหมด ฟังดูภายใน มีแต่ใจอันเดียวเท่านั้น ฟังดูภายใน มีแต่สังขารอันเดียวเท่านั้น มันปรุงอยู่ไม่หยุดไม่หย่อน สังขารทั้งหลายดับไป ความปรุงความแต่งทั้งหลายดับไป ตัวสมุทัยดับไป ทุกข์ทั้งหลายก็ดับไปด้วย ความปรุงความแต่ง ก็เป็นความปรุงความแต่ง สังขารก็เป็นสังขาร สังขารเป็นของเกิดดับ ความปรุงความแต่งไม่ใช่เรา สังขารทั้งหลายดับไป อยู่เป็นสุข ให้พากันปล่อยวางสังขารนั้นเสีย เพราะเราไปยึดมั่นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร สังขารทั้งหลายเหมือนฟองน้ำ สังขารทั้งหลายเหมือนพยับแดด เราไปยึดฟองน้ำ เราไปยึดพยับแดด ไม่ได้ประโยชน์อะไร พยับแดดมันมีประจำ ฟองน้ำก็มีอยู่เป็นประจำ ไม่ขาดจากโลก แม้แต่พระพุทธเจ้า ท่านก็ไม่สอน ไม่ใช่การที่จะไปห้าม ไม่ให้พยับแดดเกิดขึ้น ไม่ให้ฟองน้ำเกิดขึ้น เพียงแต่สอนว่า พยับแดดสักแต่ว่าพยับแดดเท่านั้น ฟองน้ำก็สักแต่ว่าฟองน้ำเท่านั้น ไม่มีอะไรเป็นสาระแก่นสารตัวตนอะไร ทั้งที่ไปยึดแล้ว สร้างปัญหาให้แก่เจ้าของเองด้วย ปล่อยวางสังขารเสีย ปล่อยวางปัญหาทั้งหลายเสีย ปล่อยวางสังขารได้ ปัญหาทั้งหลายหลุดจากใจ อยู่เป็นสุข เราฟังดูข้างนอก หาแต่มีเสียงอะไรไม่มี เงียบสงัดไปหมด จะฟังดูภายในเข้ามา ตาเขาก็เงียบของเขา หูเขาก็เงียบของเขา จมูกเขาก็เป็นจมูกอยู่อย่างนี้ ลิ้นเขาก็เป็นลิ้นอยู่อย่างนี้ กายหาตรงไหน ที่จะสับสนวุ่นวายไม่มี ผมทุกเส้น ตั้งแต่เกิดมาอยู่ที่เก่า ขนก็เช่นเดียวกัน ไม่เห็นว่าเขาอยากได้อะไร ไม่เห็นเขาจะเสียอะไร เล็บก็เป็นเล็บอยู่อย่างนี้ เป็นเล็บตั้งแต่เป็นเล็บมา ถึงเดี๋ยวนี้ เขาก็เป็นเล็บเหมือนเดิม ใครจะตัด ใครจะแต่ง เล็บไม่รู้เรื่อง เล็บไม่สนใจ ฟันก็เป็นฟันอยู่อย่างนี้ อยู่กับที่อยู่อย่างนั้น ไม่เห็นมีการสับสน ย้ายที่อยู่ ย้ายที่ไปที่มา ถึงจะมีการหลุดการร่วงการหล่น โยกเขาก็โยกอยู่กับที่ หลุดเขาหลุดอยู่ตรงไหน เขาก็อยู่ตรงนั้น ใจ มาดูใจเข้าไป ใจเราดูเข้าไป หมายถึงความรู้ ใจเราสบาย ใจเราก็รู้ ใจเราไม่สบาย ใจเราก็รู้ ทุกข์ก็รู้ สุขก็รู้ ใจสงบก็รู้ว่าสงบ ใจไม่สงบ ก็รู้ว่าใจไม่สงบ ให้ดูอยู่ที่ใจที่รู้นั่น สติให้แน่วแน่มั่นคง อยู่จุดเดียว คือความรู้ที่มีอยู่ในเรา อย่าไปทางซ้าย อย่าไปทางขวา หลงเรื่องไม่ได้ คิดเรื่องไม่ได้ มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นที่ใจนี่แหละ สังขารทั้งหลายคือความคิด เกิดขึ้นที่ใจ สังขารทั้งหลายดับ ก็ดับไปที่ใจอันนี้ เราอยู่กับใจ อยู่กับความรู้ เห็นความกระเพื่อม เห็นสังขารเขามีการไหวตัว ถ้าหากว่าเราไม่แน่วแน่อยู่กับจิตของเรา สังขารไหวตัวเราไม่รู้ สังขารปรุงแต่ง เราก็ไม่รู้ ไม่เห็น ถ้าหากว่ารู้ รู้จนกระทั่งผลงานของสังขาร เขาปรากฏขึ้นมาเป็นตัวเป็นตน เป็นทุกข์เป็นสุข เป็นกิเลสตัณหาราคะขึ้นมา อันนั้นเป็นผลงานของสังขาร เนื่องมาจากใจของเราไม่มีสติ แนบแน่นอยู่กับใจ ใจของเรามีความสติแนบแน่นอยู่กับใจ สังขารไม่มีโอกาสที่จะแสดงบทบาท สังขารมีการเริ่มที่จะแสดง เรียกว่า ไหวตัวขึ้นมา เรารู้ทันที เรารู้ทันที รู้ขณะใด รู้ทันขณะใด สังขารที่เริ่มมีการไหว ก็ดับไปในขณะนั้น สังขารที่เริ่มมีการไหวตัวก่อตัว ก็ดับไป ผลงานของสังขารที่ก่อความสับสนวุ่นวาย ก่อบ้านก่อเมือง ก่อโลกสร้างโลก สร้างสงสาร สร้างความสับสนวุ่นวาย ไม่มีโอกาสที่จะสร้างเป็นผลงานขึ้นมาได้ ใจของเรายังเข้าหาความสงบยิ่งยิ่งขึ้นไป ใจของเรา ยังเข้าหาใจ แนบแน่นอยู่ที่ใจนั้น อาศัยสติเป็นหลัก ควบคุมกำกับ ท่านจึงว่า เตสังวูปสโมสุโข ความสงบระงับของสังขาร สังขารทั้งหลายสงบไปแล้ว อยู่เป็นสุข จึงหาความสุข ไม่ต้องไปหาไกลจากชาวโลกเขา ชาวโลกเขาหาความสุข ก็คือหาความทุกข์นั่นเอง หาลาภก็ทุกข์เพราะลาภ ได้ก็ทุกข์ ไม่ได้ก็ทุกข์ หาก็ทุกข์ ได้ยศ หาก็ทุกข์ ได้ก็ทุกข์ ไม่ได้ก็ทุกข์ หาเงินหาทองหาก็ทุกข์ หามาได้ก็ทุกข์ หาไม่ได้ก็ทุกข์ หาลูกหาเมีย หาลูกหาผัว ได้มาแล้ว เหมือนกับไฟไหม้ ไฟไหม้คน กระสับกระส่าย ร้อนลนอยู่อย่างนั้น ในเรื่องผัวเรื่องเมียนั่น เรื่องการแสวงหาของใจ ที่หิวทั้งหลาย ก็คือแสวงหาฟืนหาไฟ มาเผาเจ้าของ เพราะหลงความปรุงความแต่ง หลงสังขารอันเดียว เป็นเหตุ ท่านจึงให้คำว่าปัญญาปัญญา รู้สังขาร รู้รอบในกองสังขาร ก็กองจิตกองใจของเรานี่แหละ เพราะสังขารเกิดก็เกิดที่ใจ ดับก็ดับที่ใจ เกิดก็เกิดที่ใจ ดับก็ดับที่ใจ ไม่มีใจ สังขารเกิดไม่ได้ สังขารไม่มีใจจะเกิดได้อย่างไร เกิดจากตอไม้ก็ไม่ได้ เพราะตอไม้ จะคิดจะปรุงอะไรเป็น จะไปปลูกเป็นสังขารก็ไม่สำเร็จเป็นสังขารขึ้นได้ จะเกิดในแผ่นดิน เอาสังขารไปปลูกในแผ่นดิน ก็ปลูกไม่ได้ สังขารไม่ต้องไปปลูก ในเมื่อไม่มีสติ ใจไม่มีสติ สังขารเขาจะเกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นตรงไหน มันก็เหมือนกับไฟเกิดขึ้นตรงนั้น พระพุทธเจ้า ท่านจึงให้รู้ แล้วปล่อยวางสังขารนั้นเสีย พ้นจากทุกข์ คือพ้นจากกิเลสตัณหานั่นเอง ทุกข์นี้ ส่วนมากทุกข์เพราะเสียข้าวเสียของ ทุกข์เพราะการพลัดพราก ทุกข์เพราะอยากได้แล้วไม่สมหวัง ทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้น ทุกข์เพราะคนคนนั้น จนมากมายถึงอย่างนี้ แต่ความจริงแล้ว ทุกข์เพราะไม่รู้เท่าในตัวปรุงตัวแต่ง ไม่รู้เท่าในตัวสังขาร ที่มันเป็นตัวนำฟืนนำไฟ เป็นตัวเพาะเชื้อ คือฟืนไฟ มันทุกข์เพราะอันนี้ ทุกข์เพราะตัวกิเลสตัณหา กิเลสตัณหาก็เกิดจากความปรุงความแต่ง ตัวสังขารนี่แหละเป็นเหตุ ทุกข์เพราะอันนี้ ในเมื่ออันนี้ไม่มีแล้ว ได้ก็ไม่ทุกข์ เสียก็ไม่ทุกข์ ไม่มีอะไรก็ไม่ทุกข์ มีอะไรก็ไม่ทุกข์ เพราะสิ่งที่มีนั้น มีลาภก็ไม่ทำให้เป็นทุกข์ ไม่มีลาภ เสื่อมลาภ ก็ไม่ทำให้เป็นทุกข์ มียศก็ไม่ทำให้เป็นทุกข์ ยศเสียก็ไม่ทุกข์ เพราะฐานตัวที่ทำให้ทุกข์เกิด มันได้ดับไปแล้ว